สวัสดีครับผมพี่น้องผู้ประกันตนทุกท่านครับ สอนวิธีการลงทะเบียนรับเงินม33เรารักกัน 4,000 บาท ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนั้น ขอรบกวนเมตตากดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับประกันสังคมอีกนะครับสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนม33เรารักกันนั้น จะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้นะครับ 1. เป็นลูกจ้างในระบบประกันสังคม หรือว่าผู้ประกันตนมาตรา 33 2. มีเงินฝากไม่เกิน 500,000 บาทณวันที่ 31 ธันวาคม 2562 และข้อที่ 3 ไม่ได้เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจน และข้อ 4 ไม่ได้เป็นแรงงานต่างชาติครับสำหรับการลงทะเบียนก็ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ของ www ม33เรารักกัน .com ได้ตั้งแต่วันที่ 21 กุมภาพันธ์ ถึง 7 มีนาคม 2564 ครับ ลงตามขั้นตอนเลยครับ เรามาดูรอบการจ่ายเงินของโครงการเรารักกันครับ มีรอบการจ่ายเงินช่วยเหลือทั้งสิ้น 4 งวด กำหนดการชำระเป็นสัปดาห์ละ 1,000 บาท รวม 4,000 บาท โดยจะโอนเงินเข้าแอปกระเป๋าตังค์ดังนี้ครับ งวดแรกนั้นโอนวันที่ 22 มีนาคม งวดที่ 2 โอนวันที่ 29 มีนาคม 2564 งวดที่ 3 เดือนเมษายนประมาณวันที่ 5 เมษายน และงวดสุดท้ายประมาณวันที่ 12 เมษายน 2564 ครับ สำหรับเงินที่ได้รับในแอปกระเป๋าตังค์นั้น สามารถเริ่มใช้จ่ายซื้อสินค้าและบริการกับร้านค้าที่อยู่ในโครงการเราชนะ ได้ตั้งแต่วันที่ 22 มีนาคมถึง 31 พฤษภาคม 2564 ครับ สำหรับการขอทบทวนสิทธิ์หรือว่าการขอใช้สิทธิ์นั้น ตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 28 มีนาคม 2564 เปิดให้ขอทบทวนสิทธิ์ และวันที่ 5 ถึง 11 เมษายน 2564 กดใช้งานและกดยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันกระเป๋าสตางค์ครับ แล้ววันที่ 5 ถึงวันที่ 12 เมษายน 64 ได้รับวงเงินผ่านกระเป๋าสตางค์ 2,000 บาท วันที่ 5 เมษายน ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 เริ่มใช้จ่ายสินค้าและบริการร้านค้าภายใต้ของโครงการเราชนะครับ และสุดท้ายนี้รวมสาระ Channel ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆอีกนะครับ